สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Aoyz oradee กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ที่เราเคยลดน้ำหนักให้ฟังว่า เอ่อ เรา ลดอะไรไปยังไงบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยตั้งแต่นู้นตอนมหาลัย เราเป็นคนอวบ เราก็ไม่ใช่คนอ้วนโดยแบบโดย โดยกำเนิดเราเป็นคนอวบ อ่ะสภาพก็จะไซส์แบบใหญ่กว่าเด็กปกติ เอ่อโอเคแต่ไม่ได้อ้วนมากขนาดนั้น อืม แล้วก็เราก็พยายามที่จะลดน้ำหนัก ควบคุมการกิน อ่า ลดมาเรื่อยๆ ควบคุมการกินมาเรื่อยๆ ผอมลงบ้าง อ้วนบ้าง ผอมบ้าง อ้วนบ้าง ไลฟ์สไตล์การกินเราเป็นคนกินอร่อย เป็นคนกิน กินได้แทบทุกเมนู พูดง่ายๆ ยกเว้นเมนูอาหารป่า ที่แบบกบเอย อ่า อะไรอะ พวกกบ พวกแลน พวกอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้เราไม่กิน เออ ตัวนิ่มตัวอะไรอย่างเงี้ย เออ เนี่ยเราไม่กิน กระรอกกระแตอะไรเราก็ไม่กิน อาหารป่าสไตล์นั้นเราจะไม่กิน แต่ถ้าเป็นพวกเนื้อ เนื้อทุกอย่างก็แบบเนื้อวัว เนื้อควาย เนื้อ เนื้อหมู เนื้อไก่ อะไรอย่างเงี้ย อาหารทะเลอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ย คืออร่อยอร่อยมาก เราไป อืม เรามีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศใช่ไหม ก่อนไปแม่ก็บอกว่า เออเนี่ย เดี๋ยวไปประเทศนี้นะ จะกินอาหารเขาไม่ได้นะ เพราะว่าอาหารเขาจะแบบเครื่องเทศเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่เราก็ไปถึงเราก็แบบ เออ ตั้งใจว่า กินไม่ได้แน่นอน ต้องแบบ เออ เตรียมมาม่าไปด้วยรอบนั้น อืม เล่าให้ฟังว่าเตรียมมาม่าไปด้วย แต่ทีนี้พอไปถึงใช่ปะ มันกลายเป็นว่าอาหารประเทศเขาอร่อยเว้ย อร่อยจริง แล้วเราก็โทรบอกแม่ว่าแม่เนี่ย ไม่ใช่กินไม่ได้นะ แต่คือกินอร่อยเลยแหละ เออ เราก็แบบต้องใช้มือกิน เราก็ยังกินอร่อยอันนี้ เออ แล้วเราไปต่างประเทศมาก็แบบ อืม หลาย หลากหลายประเทศอยู่นะ เออ หลากหลายวัฒนธรรม อ่ะ ไม่ใช่หลากหลายประเทศ แต่หลากหลายวัฒนธรรมดีกว่า อืม เราก็กินของเขาได้หมด เออ แปลก เป็นคนแปลก แล้วทีนี้น้ำหนักก็ คือเอาง่ายๆก็คือเวลาไปต่างประเทศ เวลาไปต่างจังหวัด เหมือน เหมือนเวลาเราไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยใช่ป่ะ สามวันสี่วันอย่างเงี้ย เราก็จะกินเต็มที่ คือสั่งอะไรมาเราก็กิน กินแบบกินคลีนอ่ะ อืม ไม่ใช่กินอาหารคลีนนะ ก็คือกินคลีนทั้งจานอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเวลาเราไปต่างประเทศ เราก็กินคลีนเหมือนกัน แต่มีประเทศหนึ่งที่เราไปแล้วเรากินไม่ได้ เออ รอบนั้นเราไปงานแต่งที่กัมพูชา เป็นอาหารพื้นบ้าน เป็นแบบ เอ่อ อาหารอิสลาม เออ มุสลิม กัมพูชา อันนั้นอะคือกินไม่ได้จริง ด้วยความที่ อืม เขากินจืดมั้ง แล้วพอกินจืดปุ๊บอะ แล้วอาหารที่เราดูอะ มันก็ไม่สี สีมันแบบ เอ่อ ไม่ ไม่ชวนกินอะ มันก็ มันก็น่ากินใน ใน ใน ในวัฒนธรรมในรูปแบบนั้น ถูกไหม อืม คนชอบ แต่ด้วยความเป็นไลฟ์สไตล์เรา อืม ขนลุก เรากินไม่ได้จริง รอบนั้นอ่ะ เราได้ขอแตงกวามาคลุกกับพริกพริกพริกสด แล้วก็เขาไม่กินปลาร้าด้วยใช่ไหมล่ะ อืม มาคลุกกับพริกสด แล้วก็อ่าอะไรนะ น้ำปลานิดหน่อย อันนั้นน่ะ กับข้าวสวย เรากินแค่นั้นจริงๆ แต่พอแต่แต่แต่ถ้าไปแบบตามในเมืองพนมเปญอะไรอย่างเงี้ย เรากินได้ เรากินได้ทุกอย่าง เออ แต่ว่าพอมา พอไปงานแต่งด้วยความเป็นอาหารพื้นบ้านอ่ะ อุ้ยตายแล้ว กินไม่ได้ ขอโทษ กินไม่ได้จริงๆ รอบนั้น อืม แต่ว่าอย่างอื่นก็คือโอเค perfect กินได้หมด อืม นั่นแหละ มันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้วทีนี้ ไอ เอฟ ก็ทำ ไอ เอฟ ทำแบบมีครั้งหนึ่งทำ ไอ เอฟ แบบครึ่งปีอะน้ำหนักลดไปสิบโล พอ ปิดปีใหม่ปุ๊บกลับบ้านสิบวัน น้ำหนักขึ้นมาเลยสิบโลนั้น ก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันว่าไปทำอะไรแบบ มหาโหดอะไรขนาดนั้น แต่ด้วยความที่เป็นคนกินอร่อย กินข้าวเหนียวทุกวัน ก็ที่บ้านเป็นอีสานแท้เนาะ ก็จะกินข้าวเหนียวโดยหลัก ก็จะไม่กินข้าวสวย เพราะมันไม่อยู่ท้องอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วทีนี้ก็น้ำหนักเพิ่มมาสิบโลเหมือนเดิม เออ เป็นเป็นได้ แล้วทีนี้สงกรานต์กลับบ้านอีก สิบวันอีก น้ำหนักก็มาอีก แต่สงกรานต์อะยังมีแบบได้แบบเอ็กซ์ไซส์ก็คือเล่นน้ำเอ่ย แต่ว่ามันก็เล่นไม่ได้แล้วช่วงโควิด อืม ก็แบบว่า เออ ยังมีแบบออกไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย อืม ตอนมีแบบกิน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 อย่างเดียว เออ ตอนตอนสงกรานต์น่าจะเพิ่มมาประมาณสองหรือสามโลนี่แหละ